ทุกคนคะวันนี้นะคะปุ๋ยก็มาต่างจังหวัดค่ะ แต่ว่าตัวปุ๋ยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบใช้สกินแคร์อะไรหลาย ๆ ตัวไม่ชอบพกอะไรเยอะเพราะเป็นคนที่ขี้ลืมมากๆเนาะแต่ก็มีผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งซึ่งตัวเนี้ยขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ผลิตภัณฑ์ V ทู ตัวนี้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคือใช้ง่ายมากทุกคน ก็คือพอเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บใช่ไหมเนี่ยที่กล้ามาโชว์หน้าสดแบบนี้เพราะว่ามั่นใจมากๆเพราะว่าใช้ครีมตัวเนี้ยเป็นประจำนี่เลยทาแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เยอะๆแบบนี้เลย เหมือนการมาร์กไปได้เลยนะทุกคนแล้วก็ทาตัวเนี้ยทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอได้เลยนี่ แบบนี้นะคะ นี่เลยทุกคนโบกหนาๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ตื่นเช้ามาอยากจะบอกว่าหน้ามันจะใสมากทุกคน ต้องบอกกันเลยว่าก่อนหน้านี้ปุ๋ยเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งมากนะ แต่พอมีปัญหาแบบนี้ปุ๊บเพื่อนหลาย ๆ คนก็เลยแนะนำมาว่าลองใช้ตัวนี้ดูนะคะ แล้วเราก็เลยเออโอเค ลองใช้ดูผลปรากฏว่าคือผิวหน้ามันดีขึ้นมาก ก็นี่เลยนะคะที่ปุ๋ยหน้าใสได้แบบนี้นะคะ แล้วก็กล้าที่จะมาโชว์หน้าสดแล้วทุกวันนี้ก็ไม่มีปัญหาผิวหน้าต่างๆแล้วนะคะ ผิวหน้าก็ดูอิ่มน้ำขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นผิวหน้าแห้งขาดน้ำนะคะ ตอนนี้ก็คือดีขึ้นมากๆเลยก็อยากจะฝากไว้เลยนะคะกับ V ทู Revolution Wonder Night Repair ตัวนี้เลยค่ะ ใครสนใจรีบไปหาซื้อกันมานะคะ